Morning ครับ Morning ครับ ตื่นเช้ามาข้าวก็บ่ทันได้ลงท้องครับ จับจองบูมกาแฟมาใส่ก่อนครับ ดื่มเพื่อสุขภาพครับ ในนั้นในเมื่อเราเลือกแล้วครับ เลือกในสิ่งที่จะกินแล้ว แล้วก็เลือกในสิ่งที่ว่ามันดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพครับ บล็อกบิลเบิร์นบูทครับสามสี่อย่างชนิดนี้อยู่ในหนึ่งซองสามสิบหกชนิดครับ เพราะว่าบล็อกบล็อกในสิ่งที่ว่ามันเป็นไขมันเป็นส่วนเกินครับ บิวสร้างภูมิต้านทานต่างๆในร่างกายครับ อ่า เบิร์นก็หมายว่าเผาผลาญครับในจุดที่ว่ามันบ่ดีครับ อ่า เบิร์นก็หมายถึงว่าการชำระล้างครับ หมายถึงว่าการชำระร่างกายให้เราสุขภาพแข็งแรงครับ อ่า หุ่นดีท้องก็บ่ป่องบ่ฟูครับ ดื่มทุกวันครับ แบบนี้ดื่มทุกวันไผสี่สิบบวกๆก็เริ่มจัดสรรหาอุปกรณ์หรือสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับตัวเอง